สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นผล test การ์ดจอ Inno จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ หกกิกนะคะ สภาพสวย สอง พัดลมเย็นๆไปเลยค่ะ นี่นะคะ พัดลมหมุนปกตินะคะ ไม่มีสะดุดนะคะ นี่ก็เสียบสาย หก pin นะคะ แอดมิน test ผ่านช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ อ่ะ เรามาดูภาพนะคะ ไม่กระตุกเลยค่ะ ลื่นๆ
เอาการ์ดจอมาให้ เนยเอาการ์ดจอให้พี่เอกแล้วเหรอ
นี่นะคะ เอส เอ็น ที่ลูกค้าจะได้รับนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ นี่นะคะ ตามนี้เลยนะคะ เอส เอ็น ตัวนี้เลย นี่นะคะ ไม่มีปัญหาอะไรสามารถเปิดติดเข้าหน้า Windows ได้นะคะ
บ้านพี่เอก
ความร้อนอยู่ที่ ห้าสิบห้า องศาเองนะคะ เรียบร้อยนะคะ การ์ดจออันนี้ของคุณ มีชัยขนส่ง หนึ่งหนึ่งเจ็ด ส่งต่อคุณสมชายนะคะ นี่นะคะ